คนรื้อออกหมดเลย ตรงนี้ นี่เนาะรื้อหมดจริงๆนะพี่น้องไม่เหลือเลย <laughs> รื้อฮอดวินมอเตอร์ไซค์เนาะวินมอเตอร์ไซค์ก็รื้อ ตรงนี้เป็นที่จอดรถเสยเนาะ บ่แม่นว่าบ้านดอกพี่น้อง เป็นร้านค้าเนาะ แต่ก่อน ตรงวินมอเตอร์ไซค์ ปรับปรุงทางเท้าใหม่ เพื่อว่า กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะสำบายดีพี่น้องสุกูสุก้นเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้อง ตอนนี้บอมจุนกาอยู่บริเวณแถวแถว เอ่อสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นถนนกำแพงเพชรเนาะพี่น้อง ฝั่งตรงกันข้ามก็จะคือ อ่าโซนตลาดอตกเนาะพี่น้องยาวไปถึงโน่นแยกอตกเลยเนาะ รู้สึกว่าเพิ่นปรับปรุงใหม่เนาะพี่น้องตกแต่งใหม่ตรงนู้นเนาะข้างหน้า จัดไฟแสงสีสวย อันนี้จะเป็นถนนกำแพงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตั้งใจพามาชมพามาถ่ายทางเท้าเนาะ จากตรงนี้ไปจนถึง อ่า แยกกำแพงเพชรเนาะพี่น้องพูดละ ถนนกำแพงเพชรตัดกับถนนพหลโยธินเนาะ แถวนี้บ่มีป้ายรถเมล์เด้อพี่น้องเด้อมีป้ายเดียวเนาะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะมีรถเมล์รถเมล์สายที่เขา อ่า หมอชิตเนาะเพิ่นจะวนมาเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก่อน ทุกสายเลยสำหรับสายที่จะเข้า อ่าสถานีหมอชิตเนาะนี่จะมีป้ายบอกตามนี้เลย อ๋ออตกตก ฝั่งโน้นเนาะเป็นตลาด ตกแต่งใหม่นะพี่น้อง บอกเลยว่าแถวนี้สะอาดมาก ทางเท้านี้ยังเฮ็ดบ่ทันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพิ่นเพิ่งจะปรับปรุงใหม่ อันนั้นคือเพิ่นตกแต่งใหม่เนาะพี่น้องเปิดไฟเนาะ ทางเท้าใหม่แต่ว่า สายไฟยังคือเก่าเนาะพี่น้องนี่เนาะ เพิ่นยังบ่ทันเอาลงใต้ดินหมด นี่เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาเด้อพี่น้องบอมจุนพามาชม ผู้แหละเดินไปถึงสถานี รถไฟใต้ดินกำแพงเพชรเนาะเดี๋ยวบอมจุนสิพาลงเดิน มีโทมอ กำแพงเพชรอีก ต่อไปแถวนี้บอกเลยว่า บ่มีสายไฟแน่นอนพี่น้องทางเท้าเพิ่นก็เฮ็ดใหม่จนเบิดเนาะเสียงก็สิอ่อนแหน่เด้อพี่น้องเด้อหัวรถวิ่งหลาย เพิ่นก็ปรับปรุงทางเท้าจากแยกไป บางซื่อเนาะ ไปไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จนถึงนู่นเนาะพี่น้องถึง อ่าแยกกำแพงเพชรเนาะเป็นจุดที่ อ่าถนนกำแพงเพชรกับถนนพหลโยธินเนาะตัดกัน ระหว่างตรงซ้ายมือก็จะเป็นบางซื่อจังชั่นเนาะ ก็คือตึกแดงนั่นแหละพี่น้อง ทางด้านโน้นก็จะเป็นตลาดดอกไม้อตกเนาะมีเต็มหมดเลยนะ ขายกันแบบ เต็มขายทุกวัน ขายทุกวันปิดประมาณห้าโมงเย็นเนาะพี่น้องห้าโมงหกโมง ปรับปรุงทางเท้าใหม่ เพื่อว่าพี่ๆ เอฟ ซี อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแถวย่านนี้เนาะพี่น้องแถวย่านกำแพงเพชรเนาะ ถ้าว่าอยากจะมาเอาดอกไม้หรือว่าไปของตกแต่งบ้านแนะนำเลย เลียบถนนกำแพงเพชรฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งตรงกันข้ามกับที่ว่าผมจุนเดินเพิ่นจะขายจนบางร้านเพิ่นก็ขายถึง ทุ่มหนึ่งเลยนะพี่น้อง บางร้านเพิ่นก็ขายประมาณ ห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นเพิ่นก็ปิดแล้วเนาะ นี่ตอนนี้เพิ่นก็กำลังดำเนินการแบบเอาสายไฟออกนะพี่น้อง เอาสายไฟลงดิน บอกเลยว่าโซนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ ตรงก่อนจะถึงสถานีกำแพงเพชรน่ะเพิ่นก็ ย้ายออกหมดแล้วนะพี่น้องคือเป็นพื้นที่โล่งเลยเนาะเดี๋ยวบางจุนสิทายให้เบิ่ง แถวแถวสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ของสถานีกำแพงเพชรเนาะ คือแต่ก่อนมีร้านเล็กๆน้อยๆเนาะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาออกหมดแล้ว เพิ่นคืนพื้นที่ออกโล่งเลยนะพี่น้องเพิ่นปรับปรุงใหม่จนหมดเลย เดี๋ยวเดินไป จากโน่นมากับประมาณหนึ่งกิโลเนาะพี่น้องที่บางจุนเดินมา คลิปนี้ก็บ่มีสาระหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเน้นภาพเน้นถ่ายอัปเดตเนาะกรุงเทพมหานครปี สองพันยี่สิบสี่ แถวนี้แบบต้นไม้ใหญ่เยอะเนาะแต่ว่าบ่มีบ่มีกิ่งก้านเพิ่นตัดออกเบิดเพราะว่ามันมีสายไฟหลายเนาะเพิ่นก็เลยตัดออกเบิดพุ่นเนาะพี่น้องร้านเพิ่นก็ยังยังเปิดอยู่เด้อนู่นร้านขายต้นไม้ยังเปิดอยู่เนาะอยู่ตรงโซนด้านหลังของลานจอดรถตลาดอตกเนาะวางปีที่แล้วนะพี่น้องปีที่แล้วเนาะบ่าวคำจุนมาเดินแถวนี้ทางเท้ายังบ่ทันได้เฮ็ดขนาดนี้เลยนะยังเป็นขุมเป็นบ่อเป็นแบบเท้าทางเท้าเดิมนะพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันปรับปรุงพอมาปีนี้โอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลยพี่น้องถ้าจะไปหมอชิตก็คือวนซ้ายไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นจะมีลูกศรบอกอยู่นะว่าไป เอ็ม อาร์ ที บาง เอ็ม อาร์ ที พหลโย เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชร <laughs> ว่าว่าถือพี่น้องเลยนี่เนาะโซนนี้จะเป็นโซนตลาดอตกเด้อพี่น้องเด้อคือต้องบอกเลยว่าสินค้าผลไม้นี่คือคุณภาพเลยยอมรับว่าคุณภาพจริงๆพี่น้องเพิ่นคัดสรรแบบมีแต่ผลไม้ดีๆนะตลาดอตกเพิ่นขายนะแต่ราคานี่โหดบอกเลยว่าราคาหนักอยู่เนาะแต่คุณภาพรับรองเลยพี่น้องเพราะว่าบางจุนเคยเดินแล้วเนาะราคาแพงจริงแต่ว่าอ่าของที่เพิ่นเอามาขายนะคุณภาพนะตลาดอตกพี่น้องผลไม้รับรองไปเดินเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่เดี๋ยวบอกจนให้เบิ่งตรงนี้แต่ก่อนนะพี่น้องตรงนี้นะแต่ก่อนแต่ก่อนมีบ้านมีร้านเล็กๆน้อยๆนะแถวนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นเอาออกหนีหมดแล้วเนาะคือเพิ่นปรับปรุงใหม่จนหมดนะพี่น้องนี่สะอาดเลยโล่งเลยเดี๋ยวให้เบิ่งแอบถ่ายก่อนพี่น้องเอ้ยสวยเลยสะอาดอันนู้นนะที่เห็นน่ะคือด้านหลังของบางซื่อจังชั่นเนาะหรือว่าตึกแดงหลายๆคนก็จะเรียกตึกแดงมีของเสื้อผ้ามือสองของประดับตกแต่งบ้านมีครบเนาะมือหนึ่งก็มีพี่น้องบ่ว่าแต่จะมีแต่มือสองมือหนึ่งก็มีอยู่บางซื่อจังชั่นเนาะสามารถไปเลือกซื้อได้ตึกแดงอยู่ตรงกันข้ามกับตลาดจตุจักร เห็นบ่ นี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดใหม่นะนี่พี่น้อง เพิ่นรื้อออกหมดเลย ความจุนพามาอัปเดตแต่บ่ฮู้ข้อมูลดอกพี่น้อง เห็นเพิ่นรื้อก็ถ่าย เดี๋ยวให้เบิ่งอีกเนาะ นี่เนาะ แต่ก่อนบ้านเต็มหมดเลยนะแถวนี้ บ้านเล็กๆน้อยๆเนาะ ร้านค้าบ่แม่นว่าร้านดอกละบ่แม่นว่าบ้านดอกพี่น้อง เป็นร้านค้าเนาะ แต่ก่อน ตรงวินมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็รื้อหมดแล้ว วินมอเตอร์ไซค์ตรงแยกอ่ากำแพงเพชรนี่เดี๋ยวบอมจุนให้เบิ่ง สุดยอดพี่น้องเพิ่นพัฒนาคืนพื้นที่แบบ ให้เป็นเมืองแบบ ที่น่าอยู่นะพี่น้องปรับปรุง กรุงเทพมหานคร ให้สวยงามเป็นระเบียบเนาะว่าง่ายๆก็คือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นแหละ โอ้เพิ่นเฮ็ดทางเท้ามาถึงนี่เนาะพี่น้อง ถึงแยกกำแพงเพชรเนาะ นี่เห็นว่าเพิ่นรื้อออกหมดเลย ตรงนี้ นี่เนาะเพิ่นรื้อหมดจริงๆนะพี่น้องไม่เหลือเลย <laughs> รื้อฮอดวินมอเตอร์ไซค์เนาะวินมอเตอร์ไซค์ก็รื้อ ตรงนี้เป็นที่จอดรถเสยเนาะเห็นบ่ โล่งเลย แต่ก่อนแต่ก่อนในตรงนี้มีร้านขายของหลายพี่น้อง ถ้ามา เอฟ ซี จำบ่ได้แน่นอน เพราะว่าเพิ่นรื้อออก เพิ่นจะมีป้ายบอกอยู่เนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลัง พู้นฝั่งด้านโน้นก็คือ ตลาดอตก ไป เดี๋ยวบอมจุนพาลงตรงนี้เนาะ อันนี้คือเป็น เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรเนาะ ทางออกหนึ่ง เดินมาตั้งแต่ พูดแล้วพี่น้องสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะ นี่ อันนี้คือทางเข้าออกหนึ่ง มาอันนี้ก็ยังบ่ทันเคยเดินจากเทื่อนะพี่น้อง สถานีกำแพงเพชรเนาะ จะมีทางออกฝั่งโน้นเข้าตลาดจตุจักรเลยเนาะ น่าจะทางออกสองเข้าตลาดจตุจักร อันนี้ทางออกหนึ่ง อ๋อ ทางออกสามนี่คือ ไปตลาดอตกเนาะ นี่ เดี๋ยวบอมจุนพาเดินไปเบิ่ง นี่เนอะพี่น้องเด้อ ทางออกสามเนาะ ว้าว โล่งเลย ตอนแรกบอมจุนว่า มีมีโทมอแต่กำแพงเพชร โมแมนเด้อพี่น้อง อันนี้คือทางออก ไปยังตลาดอตกเนาะ เดี๋ยวบอมจุนพาเดินทะลุ สำหรับทางออกสองน่าจะออกสวนตลาดนัดจตุจักรเนาะ ทางออกสอง คืออันนี้เพิ่นเฮ็ดอุโมงค์ลอดใต้ถนนกำแพงเพชรนะเนี่ยพี่น้อง ลอดใต้ถนนกำแพงเพชรเลย ขึ้นไปเนี่ยก็จะไปทะลุแยก แยกอ่ากำแพงเพชรกับตัดกับถนนพหลโยธินเนาะ สุดยอดพี่น้อง โอ้โหเพิ่นสร้างได้แบบสุดอลังการจริงๆ ถ้าว่าท่านผู้ชมจะเดินทางมาตลาดจตุจักรก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะ มาลงอยู่ที่สถานีกำแพงเพชรก็ได้เนาะ ทางออกสองก็จะไปทะลุกับตลาดจตุจักรเลย หรือว่าทางออกสองก็เป็นบางบางซื่อจังชั่นเนาะ เอ้ยทางออกหนึ่งเด้อพี่น้อง บางซื่อจังชั่นเนาะ ทางออกสามก็คือตลาดอตก นี่คือทางออกสาม นี่มาทะลุตรงนี้เลย สุดยอดเห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือ ทางออกสามเนาะ เพิ่นเฮ็ด สามารถมาเที่ยวตลาดอตกได้เลยเนาะ รับรองผลไม้ในสดสด คุณภาพพี่น้อง ตลาด บ่าวคำจุนการันตีได้เลย เพราะว่าบ่าวคำจุนเคยมาเดินเลาะแล้วเนาะ แต่ว่าต้องบอกว่าราคากะสิโหดแน่เนาะ พู้นแหละบ่าวคำจุน ข้ามมาจากฝั่งโน้นเนาะเมื่อกี้ ข้ามมาจากโน้นละ เดินลอดอุโมงค์มา ประมาณ น่าจะร้อยกว่าเมตรนี่แหละ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวคำจุนก็ได้เดินทางมา มื้อนี้ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็พาเดินชมทางเท้าใหม่เนาะ จากนู่นแล้วพี่น้อง จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มายังสถามายังแยกกำแพงเพชรเนาะ หรือว่ามายังสถานีรถไฟ กำแพงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะก็สบายดีสวัสดีครับพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ